แบมแบมเฉลยสาวผมดำปริศนาซึลกิ Red Velvet ร่วม featuring ซิงเกิล Who Are You เมื่อเร็วๆนี้แบมแบมกันต์พิมุกต์ ภูวกุลหนึ่งในสมาชิก GOT7 ได้ประกาศว่าจะปล่อยผลงาน pre-single ใหม่ล่าสุดในชื่อ Who Are You และหลังจากที่น้องแบมแบมได้เดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาด้วยอัลบั้ม Ribbon ภายใต้สังกัดใหม่ Abyss Company และในทีเซอร์มิวสิกวิดีโอของ pre-single Who Are You นักร้องหนุ่มแบมแบมได้เซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยกันได้ซึลกิแห่งวง Red Velvet นักร้องสาวจากค่าย SM Entertainment มาปรากฏตัวในทีเซอร์มิวสิกวิดีโอนี้ด้วยค่ะ ซึ่งก็สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ เป็นอย่างมาก และมีการพูดถึงกันอย่างมากมายผ่านแฮชแท็ก BamBam_WhoAreYou จนแรงติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งไปแล้วเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาค่ะ ทั้งนี้หนุ่มแบมแบมGOT7ก็ยังได้เฉลยว่าซึลกิเป็นศิลปินมากความสามารถจาก Red Velvet และก็คือสาวปริศนาในโปสเตอร์การคัมแบ็ก Who Are You ที่พร้อมปล่อยออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันในวันที่ 28 ธันวาคมนี้ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะแบมแบมได้ปล่อยทั้ง Movie Teaser และ Concept Photo ออกมาให้ทุกคนได้เซอร์ไพรส์กันไปแล้ว ในภาพสีขาวดำและเงาสะท้อนกระจกที่ทำให้แฟนๆคาดเดาคอนเซปต์กันไปต่างๆนานาว่าครั้งนี้น้องแบมแบมหรือพี่กันของใครหลายๆคนจะมาโชว์แง่มุมไหน และเสียงเพลงแบบไหนจะออกมาให้ทุกคนได้ชมและรับฟังกันค่ะ และระหว่างที่คอนเซปต์ยังคงเป็นปริศนาอยู่ค่ะ แบมแบมก็ไม่รอช้าเพิ่มความน่าสงสัยให้กับเพลงนี้ด้วยโปสเตอร์ พร้อมชื่อซิงเกิลอย่างเป็นทางการ Who Are You และสาวปริศนาผมดำที่ยืนอยู่ข้างๆ จนปริศนานี้ถูกเฉลยใน MV Teaser แรก ว่าสาวผมสวยคนนี้ก็คือซึลกิจากวง Red Velvet วงเกิร์ลกรุ๊ปของค่ายยักษ์ใหญ่ SM Entertainment นั่นเองค่ะ และนอกจากครั้งนี้จะเป็นการคัมแบ็กซิงเกิลที่ 2 หลังจากความสำเร็จจากอัลบั้ม Ribbon แล้ว ซิงเกิลนี้ก็นับเป็นการ featuring กับศิลปิน K-POP ครั้งแรกในฐานะศิลปินเดี่ยวของแบมแบมอีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าเขาและซึลกิจะมีอะไรมาให้ทุกคนได้ตื่นตาตื่นใจกันในวันที่ 28 ธันวาคมนี้ค่ะ และนี่ก็คือข่าวอัปเดตของน้องแบมแบมที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ